สวัสดีครับ นี่ครับมาชมมะม่วงแก้วไทย มะม่วงแก้วไทยที่ต้องเรียกมะม่วงแก้วไทยก็เพราะว่า เดี๋ยวนี้มันมีแก้วขมิ้นหรือ แก้วเขมรเข้ามาเยอะมาก ก็เลยต้องเรียกว่าแก้วไทยนะครับ แก้วไทยนี้ แต่ก่อนนี้สมัยปู่ย่าตายายเรา จะเรียก ว่า มะม่วง แก้วสารพัดนึก ที่ได้ชื่อว่ามะม่วงแก้วสารพัดนึกก็เพราะว่า ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ นี่ครับมะม่วงแก้ว ครับ เวลาดิบ กินดิบก็ได้ กินสุกก็ได้ เวลาดิบนี่ก็ทำเมนูได้หลายอย่าง เช่นจะกินเล่นเป็น จิ้มพริกเกลือ จิ้มกะปิ จิ้มน้ำปลาหวานก็อร่อยนะครับ หรือจะไปทำเป็นทำอาหาร เป็นส่วนประกอบของอาหารคาวที่เรา กินกับข้าวก็ได้หลายอย่างนะครับ เช่น ยำเมนูยำต่างๆเนี่ยยำปลาทูยำปลากระป๋อง ยำปูดองอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ เวลาสุกก็กินได้ อร่อยเนื้อหวานนะครับเห็นไหมครับเห็นลูกเหลืองๆได้ไหม อร่อยหวานครับ เวลาเรากินไม่หมดก็สามารถแปรรูปได้ แปรรูปเป็นพวกมะม่วงกวน หรือตอนดิบๆเราก็แปรรูปได้ เราก็ไปทำเป็นมะม่วงดอง หลังจากดองไว้แล้วเราก็เอามาแช่อิ่มนะครับ อร่อยมาก นี่คือมะม่วงแก้วไทยนะครับ เดี๋ยวนี้หาชมยาก ส่วนใหญ่จะเป็นแก้วขมิ้นกัน นี่ครับ เป็นมะม่วงที่น่าปลูกครับ เพราะว่า ดูแลง่าย ติดผลง่าย ราคาอาจจะไม่แพงแต่เราก็ลงทุนน้อยครับ แล้วก็ สามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ครับ วันนี้พามาชมแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ